สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวภูพานอยู่ที่เถียงนาน้อยจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ รถเกี่ยวข้าวกะจะมาเกี่ยวข้าวให้สาวภูพานแล้วจ้า นี่ข้าวข้างหลังเราก็จะแปนเอิดเติดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ ทุ่งนาอันเหลืองอร่ามของเราก็จะมีแต่ตอฟางแล้วจ้า เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเพิ่นกะจะมาประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงแลงนี่ล่ะจ้า เบิ่งไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> จะบ่ได้เห็นข้าวเหลืองๆแบบนี้อีกแล้วเนาะค่ะ นอกจากปีหน้าพุ้นเด้อจ้า บัดนี้ ตอนนี้สาวภูพานกำลังหดผักอยู่เนาะ หดผักหดหญ้าคือเก่าหั่นล่ะจ้า ระบบน้ำเฮาก็ดีมากค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มะเขือเทศก็กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ ออกหมากน้อยๆก็มีเนาะค่ะ ถ้าออกหมากพร้อมกันเบิดนี้ กินไม่ทันแน่นอนจ้า ส่วนพริกต้นนี้จ้ะ เบิ่งเนี่ย กำลังแดงเลยเนาะ เป็นตาตำบักหุ่งแซ่บแท้ มีต้นเดียว <laughs> ที่ออก มีต้นเดียวจ้าที่ออกหมาก แล้วก็นี่จ้า กำลังออกดอกต้นน้อยๆหนึ่งนะ ดอกเต็มต้นเลยจ้ะ มะเขือก็กำลังออกดอกเนาะค่ะ หมากก็มีอยู่จ้า แต่ว่าไม่เยอะเนาะค่ะ มีแค่สามสี่หน่วยจ้ะ ส่วนพริกเนาะค่ะ พริกอันนี้ พริกใส่แกงจ้ะ นี่ กำลังออกดอกคือกันเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ย เต็มเลย นี่บางอันก็กำลังออกหมากนี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกเนาะ อันที่สุกสาวภูพานเก็บไปแล้วจ้ะ นี่ ผักกาดแปลงนี่สาวภูพานก็หลกออกแน่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันหนา มันถี่เกินไปจ้ะ ก็เลยหลกออกเนาะ อันที่ยาวๆแน่ค่ะ อันนี้ก็กำลังขึ้นใหม่จ้า เบิ่งต้นนี้จ้ะ ห่างใหญ่ๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ ส่วนผักกาดแปลงนี้ค่ะ นี่ ก็จะลกกินไปนี่แหละค่ะ อันนี้บ่ได้บ่งออกเนาะ เพราะว่าบ่มีพื้นที่แล้วจ้ะ พลูคาว พลูคาวว่าจะตัดต้นออกก็ยังบ่ได้ตัดอยู่เนาะ ให้มันป่งใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลืองแล้วเนาะค่ะ นี่ก็แก่เบิดแล้วค่ะ กินบ่ทันเนาะค่ะ ซื้อมาปลูก 20 บาท ขยายเต็มแปลงเลยจ้ะ สาวภูพานก็บ่คิดว่าพลูคาวจะขยายเต็มแปลงปานนี้เนาะค่ะ ขยายไวมากๆ เลยจ้ะ ผักกาดน้อยอันนี้ค่ะ ถี่คือกันค่ะ อันนี้ก็ได้ ย้านแต่บ่ออกหลาย ถี่ขนาดค่ะ สาวภูพานก็ลกออกแน่แล้วก็ยังถี่อยู่ กับผักหอมเนาะค่ะ ผักหอมนี่ใหญ่เร็วค่ะ ใหญ่เร็วเร็วจ้ะ อันนี้ก็ผักกาดเนาะค่ะ อันนี้เนี่ยผักกาด ปลูกแซมกับผักชีลาวค่ะ อันนี้นะพอลกกินแล้วจ้ะ แต่ว่าสาวภูพานก็ยังบ่มีแนวกินกับ ก็เลยยังบ่ลกจ้ะ นี่นะ เต็มเบิดเลย พุ้นนะคะ ผักสลัด กำลัง ผักสลัดสาวภูพานก็เพิ่งลงเนาะค่ะ ลงทีหลังหมู่ กำลังขึ้นจ้ะ มะเขือยาวเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ย นี่ เริ่มออกดอกก็หลายค่ะ พุ้นนะ เป็นหมากก็มีค่ะ ขอให้พ้นมือลูกก็แล้วกันแล้วเนาะ น่ะ เป็นหมากพุ้นนะจ้า เบิ่งเนี่ย แต่สะออนคือหยังนี่จ้า เบิ่งเนี่ย น่ะ โอ้ นี่ กำลังเป็นพุ่มเป็นพวงออกมาเลยจ้า ผลผลิต รอบนี้ก็ถือว่าแบบเลิศอยู่จ้า เบิ่งแน่ค่ะ พุ้น ออกดอกอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง โอ้ เป็นตาสะออนอยู่จ้า ส่วนผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ กะ นี่ บางต้นก็เริ่มออกดอกอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะ สงสัยจะได้ทำสาวอีกจักหน่อยเนาะค่ะ กะเพรากะปลูกไว้นานแล้วเนาะค่ะ ชุดนี้นะ ออกดอกอีกแล้วจ้า แต่ส่วนกะเพราม่วงเนาะ สาวภูพานก็เพิ่งตัดดอกออกจ้ะ กะเพราเขียวยังบ่ได้ตัดอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะทำสาวให้เนาะวันนี้ แล้วก็นี่จ้า อันนี้ลูกๆ ของเขานี่ กะเพราทั้งเบิดเลยจ้ะนี่ ผักหอมนะคะ ต้นหอม ถั่วลันเตาเนาะค่ะ ที่สาวภูพานปลูกใส่ข้างบักบวบ นี่จ้ะ กำลังออกเลย นี่ เนี่ย ตะมุตะมิเลยจ้า หมากถั่วยาวเฮาก็เริ่มที่จะใหญ่แล้วเนาะ ต้นยาวแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีม่วงเนาะค่ะ ที่สาวภูพานปลูกจ้ะ พันธุ์สีเขียว หมากถั่วไร้ข้างสาวภูพานยังบ่ได้ปลูกเนาะค่ะ น่าจะแล้วเข้าพุ้นละจ้า สาวภูพานจั่งสิหาหม่องปลูกจ้า ส่วนทางนี้บวบเหลี่ยมเนาะค่ะ นี่ก็กำลังใหญ่คือกันเนาะค่ะ ใบก็เริ่มมีแมลงเข้ามากินแล้วเนาะค่ะ ออกด่างๆ จ้า สาวภูพานก็หาวิธีเนาะค่ะ กำจัดศัตรูพืชก่อนค่ะ กำจัดแมลงก่อนเนาะค่ะ แต่ก็จะไปหาเบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ละจ้า วิธีกำจัดแมลงเนาะค่ะ ว่าจะทำยังไงดีเนาะค่ะ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีค่ะ สาวภูพานก็หาศึกษาอยู่เนาะค่ะ ดูว่าวิธีไหนที่จะได้ผลมากที่สุดค่ะ สาวภูพานก็จะเอามาใส่กับสวนสาวภูพานจ้า ผักบุ้งแปลงนี้นะงามงามจ้ะ เขียวคักเขียวแน่อีหลี เป็นตาสะออนคือหยังนี่ เป็นตากินเนื้อย่างแท้น้อ เอิ้นหมู่มาตุ้มโฮมกินเนื้อย่างนำกัน คือสิม่วนกุบอยู่เนาะค่ะ แน่ โอ้ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลากินเนาะค่ะ <laughs> อันนี้เว้าไว้ก่อนค่ะ สะออนความงามเนาะค่ะ เนี่ย ผัดไฟแดงจั่งซี้นะค่ะ นี่ก็ผักกาดเนาะ ผักกาดดอก นี่ก็งามคือกันค่ะ เขียวเขียวค่ะ ตาสะออนจ้ะ อันนี้จะเป็นผักกาดวาซาบิเนาะค่ะ อันนี้ นี่จ้ะ แปลงนี้ก็บ่ค่อยถี่ปานใดเนาะ ไคกว่าทางพุ้นอยู่จ้ะ สาวภูพานก็บ่ได้ลงถี่ปานใดจ้ะ สาวภูพานก็จะรดน้ำก่อนเนาะค่ะ สวนนี้สาวภูพานใช้บัวเนาะค่ะ รดน้ำ มีสายยางอยู่จ้ะ แต่ว่าอยากใช้บัวเนาะ เคยใช้หั้นนะค่ะ ก็เลยว่าจะใช้บัวรดน้ำตลอดเลย ผักกาดเขียวเนาะค่ะ หรือว่าผักกาดดอกจ้ะ นี่ติดแล้วจ้ะ นี่กำลังออกต้นเขียวๆเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังเขียวนี่จ้ะ โอ้ นึกว่าจะบ่ติดเนาะค่ะ ได้การอยู่จ้า นี่ๆ เบิ่งแหน่ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> สาวภูพานก็จะหดน้ำก่อนเนาะค่ะ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันค่ะ ติดอยู่จ้ะ ฝั่งนั้นก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้า สาวภูพานก็ย่างลงไปเบิ่งคุณอั๋นก่อนเนาะค่ะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะค่ะ อยู่นาเนาะ ถ่ารถเกี่ยวจ้ะ สวัสดีจ้าคุณอั๋น
โอ้ สวัสดีครับ
อ้ายเฮ็ดหยังจ้า
ข้าวมันล้มครับ คือเนี่ยข้าวมันล้มมาใส่คันนานะ ก่อนที่เกี่ยวข้าวก็เลยยู้ข้าวกลับไปก่อน เพราะรถ ย่านรถเกี่ยวมันบ่ถึงเด้
จ้าอ้าย
เพราะข้าวเฮาเป็นข้าวหว่านมันเลยบ่งามปานใดนะสาวภูพาน นี่กะวิธียู้ ยู้แบบนี้ครับ แค่นี้แน่นี่
โอ้ ยู้เพื่อที่จะให้รถเกี่ยวเกี่ยวง่ายแม่นบ่จ้ะ
ให้รถเกี่ยวเกี่ยวถึง
อ๋อ
ย่านรถเกี่ยวบ่ถึงหั้นนะ
จ้า
เพราะมันขึ้นมาอยู่คันนา
อ๋อ แดดก็ฮ้อนๆจ้า มื้อนี้นั่น แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ข้าวเฮาจะได้แห้งเร็วๆเนาะจ้ะ <laughs> เกี่ยวแล้วก็ได้ ตาก 3-4 มื้อก็น่าจะเอาขึ้นเล้าได้แล้วเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วสวัสดีครับก่อนครับ ครับ
ครับ คนแรกหรอก
<laughs> ตื่นขึ้นมาก็เล่นดินเลย ใช่ไหม โดนกระเป๋าหนูลูก เอาขึ้น ดื้อนี่ค่ะ เอาตะกร้าออกก่อน
ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะทับหัวลูกนะ มันใหญ่เกินไปนั่น ใครมาลูก ใครมาน่ะ
เตรียมแยงตากข้าวแล้วบ่อ้าย
แม่นจ้า
เพิ่นสิมาเกี่ยวให้เฮาบ่มื้อนี้
ต้องเบิ่งก่อน เพราะว่าค่ำแล้วแม่เช้ามา
<laughs>
แต่เฮาก็กางไว้ถ่าเลย
จ้า เพิ่นก็มาเกี่ยวของเฮาแน่นอนล่ะเนาะ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นล่ะเนาะอ้ายเนาะ
จ้า
ข้อยว่าเจ้าสิได้มานอนนาแน่นอนล่ะจ้า มื้อนี้นั่น
น้ำนอนนาไหมลูก นอนนาไหม
อ้ายนอนนาไหมลูก อ้ายนอนนาบ่ อ้ายนอนนาอยู่ อ้ายซอยพ่อติเดี๋ยวนี้ โอ้ ซอยพ่อ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หลังจากที่ตอนกลางวันเนาะนะครับผมกับสาวภูพานนะครับ ได้ตากแยงนะครับ เพื่อที่จะไว้รอข้าวที่เขามาเกี่ยวให้เนาะนะครับผม จนค่ำรถนะครับ รถจะมาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวของน้านะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับ น่าจะเสร็จประมาณ 4 ทุ่มนะครับผม ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้เนาะสาวภูพานนะครับผมกลับไปดูแลลูกนะครับ แล้วก็ดูแลแม่ของผมนะ เพราะว่าแม่ผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยให้สาวภูพานดูแลเนาะ วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตดำเนินรายการช่องสาวภูพานต่อนะครับผมเนาะนะครับ บรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับผมนะ ฝั่งนู้นนะครับก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ จะเป็นไฮ่สุดท้ายแล้วนะครับผม เสร็จไฮ่นั้นนะครับ ก็จะมาต่อไฮ่ของผมนะครับ นี่ วันนี้นะครับ เป็นวันเพ็ญเดือน 12 นะครับผม น้ำตะลองเต็มตลิ่งเนาะ นี่ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นวันพระนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 14 เนาะ ก็บ้านผมเขาได้จัดลอยกระทงก่อนนะครับ แต่ลอยจริงในวันที่ 15 คือวันนี้นะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปนะครับผม ต้องมารอเฝ้าข้าวนะครับ สาวภูพานก็ต้องเฝ้าแม่กับเฝ้าลูกเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ได้ลอยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห วันพระด้วยนะครับผม ก็เมื่อตอนกลางวันเนาะ ผมได้ย้ายโต๊ะนะครับผม ด้านในออกมาไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะ ผมจะเอาเต็นท์มากางนะครับ นี่ จะกางเต็นท์ตรงจุดนี้นะครับ <laughs> โอ้โห นี่วันนี้ก็มีด่างนะครับ มาเฝ้าเนาะนะครับ คือหมานะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าจะมานอนนา เพราะว่าเวลาเรานอนเนาะ เราไม่รู้สึกตัวนะครับ แล้วมีคนย่องเข้ามานี่คืออันตรายมากนะครับ แต่ถ้ามีหมาก็จะช่วยเห่าให้เราได้ยินเนาะ นี่ครับ ข้างหน้านะครับ กางแยงอยู่นะ ไป เดี๋ยวเรากางเต็นท์ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะไปอาบน้ำทำกับข้าวกินเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ คือจะบอกว่าเต็นท์ใหญ่มากนะครับ <laughs> นี่ตอนแรกกะว่าจะเอา คลุมข้างบนเนาะแต่อากาศตอนนี้นะครับ มันอบอ้าวนะครับ ก็เลยอาศัยแค่มุ้งนะครับ เต็นท์ใหญ่มากครับ นอนได้ประมาณ3 คน 4 คนก็นอนได้นะครับ นี่ ครับ มันจะมีเป็นผ้าข้างบนเนาะผ้าข้างบนนะครับ เต็นท์สวยมากนะครับเผื่อใครอยากได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมก็ไปสั่งมาที่แอปส้มนะครับผม สวยมากนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองกางให้ดูเนาะว่าถ้าเราใส่จะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ คือเต็นท์ใหญ่มากนะครับ นี่อันนี้ก็ ถ้าเราร้อนเนาะเราก็ไม่ต้องใส่ ผ้าข้างบนนะครับผม นี่เวลาเราก็ดึงเชือกแบบนี้นะครับ สวยนะสวยมากครับนี่แบบนี้เลยครับ ปิดแบบนี้ก็ได้จะเปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ นี้ก็ได้นะ แต่วันนี้ผมจะไม่ใส่อันนี้นะครับ เพราะว่าร้อนเนาะคือเต็นท์นี้นะครับ คือผมนะครับสั่งมาคือเราจะ มีการเดินทางนะผมไปไกลนะครับ ผมก็เลยสั่งเต็นท์มาเผื่อนะครับ ตอนแรกกะว่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จเอาข้าวขึ้นเล้านะครับ จะพาการเดินทางนะครับ ออก ขึ้นเหนือนะครับผมก็จะไปถ่ายช่องอั๋นคนลงป่านะครับสำหรับพี่ๆที่ รอติดตามชมช่องอั๋นคนลงป่าก็รออีกสักพักนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้แม่ผมก็ไม่สบายนะครับผมอาการก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดแม่ผมหายดีแล้วเนาะนะครับผมเวลาลงตัวทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับขึ้นเหนือนะครับ ไปตามหานะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะสถานที่ ถ้ำพระนะครับ เป็นถ้ำ คือโซนภาคเหนือนะมีถ้ำเยอะมากๆนะครับ เป็นสถานที่ที่ผมอยากไปมากๆเนาะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สาวภูพานก็จะไปด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเรา เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับผมเนาะวันนี้ก็คือมาฉลองกันที่เถียงนาก่อนนะครับ มาฉลองคนเดียวด้วยวันพระด้วยนะครับผม นี่สวยมากนะครับถูกใจเลย ตอนแรกก็คือซื้อมาแอบคิดนะครับ ว่ามันจะตรงปกไหมเนาะแล้วก็มันจะเล็กไปไหมนะครับ แต่ซื้อมาใหญ่เกินไปนะครับผม แล้วก็เต็นท์นี้จะใช้อีกทีนึงก็จะไปปีใหม่นะครับ อยู่นาคุณแมนเนาะนัดกันมาแล้วนะครับผม จะไปกางเต็นท์นอนที่นู่นนะครับ รอติดตามชมนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับผมเก็บผักเนาะไปต้มมาม่าก่อนนะครับ วันนี้ตอนแรกกะว่าจะมาจี่ข้าวจี่เนาะอากาศหนาวๆจี่ข้าวจี่นะครับ แต่ วันนี้ร้อนมากนะครับลมไม่พัดเลยเนาะก็เลยว่าจะต้มมาม่ากินนะครับ นี่มาวันนี้มาขโมย ผักสาวภูพานก่อนนะครับ เจ้าของไม่อยู่นะครับ ผมก็เด็ดนะครับผม ใบสวยมากนะนี่เห็นไหมอันนี้คือปลอดสารพิษนะครับ คือใบโหระพาตามท้องตลาดเนาะนะครับผมจะมีสารพิษเยอะนะครับเพราะว่า เขาใช้ปุ๋ยเคมีเนาะแล้วก็มีพวกยาฆ่าแมลงนะครับผมแต่เราปลูกกันอย่างเงี้ยคือ เนี่ยครับ สะอาดนะครับ ปลอดภัยครับผมหายห่วงเนาะนี่เห็นไหมรอยกัดนะครับผม อันนี้คือผมพยายามทำสาวตลอดนะครับบอกสาวภูพานด้วยเนาะเพราะว่าพยายามตัดดอกมันออกนะครับให้มันเป็นสาวตลอดเนาะ อันนี้คือหลายเดือนแล้วนะยังกินได้ตลอดนะครับเราก็จะเด็ดยอดอย่างนี้เลยครับ ต้มมาม่ากันครับวันนี้อาหารง่ายๆเนาะ ผักบุ้งสาวภูพานก็ยังไม่โตเลยครับแปลงนี้เป็นแปลง ในสวนผักเก่านะครับผม ผักบุ้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแปลงนี้นะครับ ก็เด็ดแปลงนี้แหละนะครับแปลงที่สาวภูพานปลูกสวยๆก็ <laughs> ไม่กล้าเด็ดเนาะเดี๋ยวแหวกมาเดี๋ยว จะมาว่าผมอีกเนาะนะครับนี่ ปลอดสารพิษครับผม สวยมากกำลังขึ้นเลยครับ ผักอะไรน่าทานคือเก็บไปใส่หมดนะครับอันนี้ก็อร่อยนะ ใส่ต้มมาม่านะครับผม พอมาม่าเป็นรสต้มยำนะ มาครับอาหารรอบดึกนะครับรอรถเกี่ยวข้าวนะครับ ปาดดู ผักทางนั้นนะครับนี่ น้ำลายไหลของโปรดเลยครับผักนี่ ปลูกกินเองนะครับผม อร่อยครับอร่อย ร้อนๆเลยครับ ลวกปากไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนี้นะครับรถเกี่ยวก็ได้มาเกี่ยวที่นาเป็นเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเสร็จตอนไหนเนาะน่าจะประมาณตี 2ตี 3นะครับวันนี้ นี่ นาผมจะมีน้ำเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 1:30นะครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวไฮ่สุดท้ายนะครับผมไฮ่นี้เป็นไฮ่อยู่ตรงหน้าเถียงนะครับ เป็นข้าวเจ้าเนาะ นี่โอ้โห ตี 1:30นะครับผมเผื่อเสร็จน่าจะตี 2ตี 3นะผมว่านะครับ ข้าวจะ เกี่ยวยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าปลาน้ำแห้งจะเป็นยังไงเนาะนะครับผม วันนี้เดือนแจ้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะครับ <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกว่าจะเสร็จนะครับโอ้โหตี 2:30นะเกือบตี 3นะครับผม ไก่ขันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับผมจะได้อยู่3อุ้มนะครับแล้วก็ เป็นข้าวเจ้าตรงนู้นนะครับผมข้าวเจ้านี่คือ ทำแค่ ไฮ่เดียวเนาะ นี่ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเกี่ยเนาะเกี่ยตากแดดนะครับให้แห้งนะครับเพราะว่าข้าวก็คือเปียกมากนะครับ ข้าวเปียกมากเพราะว่านาผมนี่คือน้ำเต็มเลยนะครับ ก็ตกไร่ละ800 บาทนะครับผม เพราะว่ามีน้ำนะครับเกี่ยวยากนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับผมน่าจะได้นอนสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าต้องกลับบ้านแต่เช้าเนาะนะครับผม สวัสดีในตอนเช้าๆนะครับผม เช้านี้ก็ไม่หนาวนะครับ นี่อันนี้เป็นกองข้าวที่เมื่อคืนนะเราได้ทำการเกี่ยวไปนะครับผมเดี๋ยวตอนสายๆสักหน่อยนะครับให้แห้งเนาะแห้งจากน้ำหมอกนะครับผมเราก็จะทำการเขี่ยแผ่ออกนะครับตากแดดไว้นะครับ ประมาณ 3-4 วันเนาะแล้วแต่แดดนะครับผมถ้าแดดกล้าๆก็แห้งเร็วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ